สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมการผสมดินปลูกผักกันนะคะ ดินที่เราผสมนะคะก็จะมีแกลบดำกับขี้วัวค่ะ เราจะใช้เครื่องนะคะ ผสมดินค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะเพื่อนๆต้องใช้เครื่องค่ะ เราจะใช้เครื่องคลุกเคล้าดินกับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็แกลบดำให้เข้ากันค่ะ พอเราผสมดินเสร็จนะคะ เราก็จะตักใส่อ่างอาบน้ำค่ะ วันนี้เราจะปลูกผักในอ่างอาบน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ นี่นะคะ ดินที่เราผสมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะตักใส่อ่างแบบนี้นะคะ สุภาพบุรุษสุดหล่อทั้งสองคนก็กำลังตักดินใส่อ่างอาบน้ำอยู่ค่ะ นี่นะคะ คนผสมดินก็ยังผสมดินอยู่ค่ะ คนตักใส่อ่างก็ตักไปเรื่อยๆค่ะ ตักใส่อ่างเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตักดินใส่อ่างเต็มทุกอ่างพร้อมปลูกผักแล้วค่ะ นี่นะคะ ผักที่เราปลูกค่ะ ส่วนมากจะเป็นผักสลัดนะคะทุกคน อ่างนี้เราปลูกสะระแหน่ค่ะ อ่างนี้เป็นต้นหอมนะคะ กระเพราใบโหระพาใบมังลักเราก็ปลูกค่ะ นี่นะคะเราปลูกใส่อ่างไว้แบบนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เราสามารถนำสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต้องลองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ